คุณอยากเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดให้ปังๆหรือเปล่า RUSHH.CC ช่วยคุณได้ RUSHH.CC คือเว็บไซต์เพิ่มยอดคนดูไลฟ์สด Facebook ที่เสถียรที่สุดในประเทศไทย ด้วยระบบอัตโนมัติใช้งานได้ตลอด 24 ชั่วโมง ยอดคนดูเริ่มทำงานทันทีหลังจากสั่งซื้อไม่ต้องรอ ปลอดภัย 100%เพียงแค่ใช้ลิงก์ไลฟ์สดไม่ใช้รหัส Facebook ใช้งานง่ายเพียงทำตาม 3 ขั้นตอนดังนี้ 1. สมัครสมาชิก 2. เติมเงิน สามารถเติมเงินได้ผ่านธนาคารทุกแอปพลิเคชัน True Wallet รวมไปถึงบัตรเครดิต 3. สั่งซื้อ วิธีการสั่งซื้อใช้เพียงลิงก์ไลฟ์สดเท่านั้น วิธีการคัดลอกลิงก์ กดไปที่ไอคอนแชร์ จากนั้นคลิกไปที่คัดลอกลิงก์ วางลิงก์ที่คัดลอกมาเมื่อสักครู่ ใส่ยอดคนดู เลือกระยะเวลา โดยสามารถเลือกได้ตั้งแต่ 30 นาที ไปจนถึงไม่จำกัดระยะเวลาไลฟ์ ตรวจสอบค่าบริการ จากนั้นกดไปที่ยืนยัน ระบบจะแสดงสถานะของออเดอร์ เพียงแค่นี้ก็เสร็จสิ้นการใช้งาน พิเศษใช้งานฟรี 50 คนดู คลิกเลยที่ rush.cc